ครับวันนี้เราอยู่กับ I am แมวไทยครับ วันนี้เราอยู่กันที่เซาท์แฮมป์ตัน ของอังกฤษนะครับ แต่ อ๋อรู้แล้วว่าขาดอะไร วันนี้เราอยู่ที่เซาท์แฮมป์ตันของอังกฤษ เราจะมา spawn เรือลำนี้กันครับ SS Polaris ไป รอครับ ดีนิดหนึ่ง มาแล้ว เรือที่แปล Polaris เนี่ย จริงๆ มันแปลว่าดาวเหนือนะครับ เดินหน้าเต็มกำลัง ไปครับ ปิดนู่นนี่นั่น blah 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 ไปครับผม ก็ ออกจากท่าเรือเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เบียงเบียง นะครับผม Polaris เนี่ยจริงๆ มีอีก skin หนึ่งนะ เป็นอีกลายหนึ่ง เดี๋ยวผมทำให้ดู ทาดา เป็นลาย โอ้ไม่ เป็นลายเรือรบนะครับ แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้ ผมน่าจะเจอปัญหาสักนิดหน่อย โอเคครับ เรียบร้อยครับ ถอยหลัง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  ถอยหลังไม่งั้นชน ไม่เบี่ยงครับเบี่ยง ไม่เลยยอดไม่ ไม่อย่า อย่าเอือชนเรือยอชต์ไปติดๆแล้วครับ เรือติดแล้วครับตอนนี้ ถอยหลังก่อนครับ รอถอยหลังกัน เหมือนเรือติดอยู่กลางท่าเลย เอาเรือยอชต์เรือยอชต์ช่วยถอยหลัง ถอยหลัง ไม่งั้นผมจะ ครับ เริ่มถอยหลังกันแล้ว ไปไป เดี๋ยวตอนถอยหลัง เดี๋ยวผมจะเพิ่ม คลิปให้มันเร็วๆหน่อยนะครับ ไม่งั้นมันจะเป็นการเสียเวลา ครับ เดี๋ยวถอยหลังกัน เซาท์แฮมป์ตันนี่ผมไม่เคยไปนะ แต่อังกฤษผมเคยไปนะ แต่ที่ไปนี่ผมไปลอนดอน โอ้เรือโอ้โห แต่ลำเร็วจัง ชนกัน ตูม ชนกัน อุบิเหตุเลย เกิดเป็นอุบัติเหตุ ไป ถอยหลังนะครับ เรือประมงลำนี้ล่มแน่ๆเลย แหว่ ได้ถอยเรือออกมานะครับเมื่อกี้ พอดีว่าได้ถอยเรือมานะครับพอดีเมื่อกี้เกิดอินซิเดนต์นิดหน่อยนะครับ ไป รอให้เรือมันเดินหน้า เดี๋ยวรอเรือหยุดก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ตรงนี้จะ time lapse เลย นานจังเลย ใบพัดปั่นแล้วครับ ใบพัดเรือเริ่มปั่นแล้ว เดี๋ยว ไปครับไปได้แล้วครับ เดี๋ยวตอนนี้นี่ บ่าย นี่ครับ ตอนนี้อยู่ที่บ่าย 3เดี๋ยวเราทริปนี้เนี่ยเราไป แอตแลนติกกัน นะครับ เราจะไปเที่ยวที่แอตแลนติกนะครับ แอตแลนติกถามว่าแอตแลนติกอยู่ที่ไหนในเกมนี้นะครับ เดี๋ยวผมเปิด map ให้ดูครับ จริงอยู่ใกล้ๆเมืองที่ชื่อว่าเชอร์บรองเป็นของฝรั่งเศสนะครับ แต่เรือประมงลำนั้น เมื่อกี้เล่นๆอยู่แถวนี้นี่หายไปไหนเลย อุ้ยโดนดีด อุ้ย เรือลำนั้นไปเร็วจัง โอ้หายไปเลย เหมือนเรือพวกเรือเนี่ยมันจะมีจุดสปอน ของมันอยู่นะครับ เดี๋ยว ทริปนี้ก็ไม่ได้ยาวไกลอะไรมากนะครับ โอเคผมได้มุมกล้องดีๆแล้ว ทริปนี้ก็ไม่น่าจะยาวไกลอะไรมากนะครับ ผมไปปรับกราฟิกมาน้ำใสขึ้น ผมว่าเหมาะกับการถ่ายวิดีโอดี ถ้ามีเสียงกระดิ่งก็ขออภัยนะครับแมวผมมา เดี๋ยวเราจะตัดภาพไปจนถึงเมืองที่ชื่อเชอร์บองเลยนะครับ จริงๆอาจจะมีถ่ายระหว่างทางนะ แต่กลัวแมวมากวนครับ แมวผมอยู่ข้างๆกล้องเลยเนี่ย ดมขากล้องด้วย ป่ะครับ เราจะเดินทาง ต้องให้ถึงน้ำลึกนะครับ เชอร์บองน่าจะเราต้องเลี้ยวไปทางทิศนี้ ก็ เดี๋ยวผมจะมาประกาศอะไรให้ฟังนะครับ อาทิตย์หนึ่งเนี่ยผมอาจจะ ลงคลิปบ้างนะ เพราะว่าผมเรียนอยู่นะครับ ถ้า วันไหนลงคลิปช้าๆก็ขอโทษนะครับ ส่วนเรื่องที่ว่าสัญญาเรื่อง นี้ก็ ผมก็ เดี๋ยวผมทำให้ดูครับว่า ทำไมผมถึงไปลงเวลาอื่น ตอนนี้ก็ น่าจะใกล้ถึงแล้วนะ มีเกาะ โพลาริสนี่ น่าคุ้นๆนะมันเหมือนเรือนี่เลยอะ ลูซินทาเนียกับมอโลเทเนียครับ ตรงนั้นน่าจะ ไม่มีอะไรนะครับ ระวังชนทุ่นระเบิดนะ นี่เราถึงเชอร์บองนะครับ ข้างหน้าก็เป็นแอตแลนติกครับ ข้างหน้าก็เป็นแอตแลนติกนะครับ ซึ่งเรือลำนี้เนี่ย Polaris เนี่ยครับ ผมไม่รู้นะว่าเป็นเรือที่มีอยู่จริงหรือเปล่า แต่ผมว่าไม่น่าจะมีมั้ง แต่ถ้ามี IS เดี๋ยวผม ถ้าผมนะ ผมนึกถึงเนี่ย ผมว่ามันน่าถ้ามันมีอยู่จริงมันน่าจะเป็นของ White Star Line เพราะว่า เรือส่วนใหญ่ของ White Star Line ลงท้ายด้วย S นั่นไงครับธารน้ำแข็ง ให้ระวัง iceberg ด้วยครับ อยู่ด้านหน้า ภูเขาน้ำแข็ง หลบด้วยนะ ป่ะครับ เดี๋ยว ผม ควร ไม่ใช่ควรหรอกต้องแหละ เปิดไฟ เปิดไฟเรือก็สวยดีนะครับ ปิดไปก่อนแล้วกัน มันยังไม่ได้มืดอะไรมาก ผมว่าเปิดดีกว่า ตอนนี้ครับเรา ใกล้ถึง ระวังทุ่นระเบิดด้วยนะลืมบอก แต่ทุ่นระเบิดคงไม่สปอนแถวนี้หรอก นะครับ ตอนนี้ครับแล้วก็ โอ้โห ไฟไหม้ด้วย ตอนนี้นะครับ เราผ่านประภาคารที่ ลุกเป็นไฟนะครับพอน้ำใสแล้ว คิดว่าดีขึ้นไหมครับ ถ้าชอบหรือไม่ชอบน้ำใสก็ คอมเมนต์กันได้นะคะแต่ครั้งนี้ผมทำให้น้ำใสแล้วคลิปมันน่าจะสวยขึ้น เดี๋ยวผม เลี้ยวเรือนะครับ เมียผมดมแขนผมอยู่เนี่ยกลัวจะชน กลัวจะกัดแขนจัง ปะครับ ตอนนี้เราน่าจะผ่านตรงนั้นแล้วนะ ตรงนี้นะครับเป็นธารน้ำแข็ง ที่ ลัดดีกว่า อย่าได้เข้าไปเสี่ยง ไม่งั้นชีวิตจบไม่สวยแน่ครับ นะครับ เดี๋ยวทริปนี้ เราอาจจะไป ไม่รู้ว่านานหรือเปล่านะครับ ก็ผมจะ ให้ดูนะครับว่า ผมเนี่ยตั้งใจทำจริงๆนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็น ธารน้ำแข็งสูงจัง เหมือนเกาะนี่เลยพีระมิดเบาอะครับ ขับไปดูใกล้ๆแล้วกันไม่ชนนะ เบียดออกมาครับไม่งั้นเกิดการเบียดเสียด นะครับ เดี๋ยว เราขับเลาะ น้ำแข็งกัน เกือบแล้ว อย่าไม่ให้ชน ไม่ ประมาทเป็นเหตุสังเกตได้โอ้โหสุดยอดเลย เมื่อกี้นะครับไม่ได้ตั้งใจชนจริงๆยอดเลย เรียบร้อย จมครับ จมเร็วด้วย เดี๋ยวเผื่อๆนะครับ ผมน่าจะลงวันนี้แหละ แต่ดูเหมือนว่า ผมไม่น่าไปชน ธารน้ำแข็งเลยครับ ลืมถามไปเลยครับน้ำใสแล้วเวลาเรือจมมัน สวยขึ้นไหมครับ กราฟิกสุดยอดเลย เรือตะแคง นี่ครับเรือ หัวเรือจมน้ำไปแล้วนะครับ ท้ายเรือน่าจะเชิด ผู้โดยสารน่าจะ พยายามวิ่งหนีกันนะครับ ถ้าเรือจมแบบนี้ใครติดอยู่ข้างในนี่แย่เลยนะ ไม่แย่ไม่แย่ แต่ถ้าติดอยู่ตรงเนี้ย ทำยังไง อ้าว หัวเรือเชิด หัวเรือเชิดจริงๆด้วย ดูเหมือนว่าตรงนี้นะครับ ถ้าใครมีแรงพออาจจะออกมาได้ แต่ยังไงอะ ท้ายเรือ เอ้ย ตอนนี้นะครับ หัวเรือจมน้ำไปแล้ว ไฟน่าจะดับในไม่ช้า เดี๋ยวผมเปิดไฟ ก่อนท่านผู้ชมจะได้เห็น นี่ครับ ท้ายเรือเชิดขึ้นจริงๆ นี้น่าจะนั่งได้ นั่งให้ดู นี่นะครับ Polaris เป็นเรือสัญชาติอังกฤษ มีธงแจ็คยูเนียนอยู่ เดี๋ยว หัวเรือ จมหมดแล้วครับ อีกไม่นานไฟน่าจะดับ เขาว่าจมมาขนาดนี้แล้ว ถ้าไฟไม่ดับก็ไม่แปลก <laughs> เมื่อกี้นะครับ แมวผม อยากกัดผมนะครับ อย่ากัด แมว อย่ากัด <laughs> พอดีเจ้าของช่องนั่นไงครับ ไฟดับแล้ว พอดีเจ้าของช่องนั่งอยู่ข้างๆนะครับ ก็เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะครับว่า I am แมวไทยมาได้ยังไง I am แมวไทยนะครับ ตอนแรกผมกะจะทำเล่นๆนะ ไม่ได้ทำจริงๆ แต่ ดูแบบว่ามีคนเริ่มมาเชียร์ ให้ผมทำต่อนะครับ ผมก็เลย เริ่มค่อยๆทำ YouTube นะครับ ค่อยๆครับ ท้ายเรือเชิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวก็จะจบ ว่าแต่ถ้าเรือล่มเนี่ย เพื่อนๆจะทำยังไงกันครับ ถ้าเรือจมกันแบบเนี้ย ลืมบอกเลย ผมเปิดวอลลุ่ม ผมลืมเปิดวอลลุ่ม นี่นะครับ ท้ายเรือเชิดขึ้น ตัวเรือก็ได้จมลงนะครับ แต่จมช้ามากเลย เราจมอยู่ตรง ธารน้ำแข็งนะครับ และยังไม่ได้รับ เดี๋ยวพิมพ์ไปก่อน SOS ตอนนี้นะครับ เรือเรานี่ จมหมดแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ได้การตอบรับ ถือว่ามีคนพยายามจะช่วยเรานะครับ ตอนนี้ ส่วน ท้ายเรือ ค่อยๆจมนะครับ มีการ ดึงกันนิดหน่อยนะครับ คลื่นทะเล ส่วนนี้ของเรือใกล้จะจมไปแล้วนะครับ จมไปแล้วครับ มีการ เชิดหน้านิดหน่อยครับ เดี๋ยวผมบอกให้ I am in Atlantic SOS การตอบรับไหม ตอนนี้ครับ ไม่มีการตอบรับไหม น้ำพุ่งแล้วครับ แสดงว่า เรือน่าจะล่ม ใกล้จะจมหมด ไปครับ มีคลื่นด้วย มีคลื่นทะเลด้วยครับ รุนแรงมากเลย แต่ถ้ามีคลื่นเรือมันจะจมช้านะครับ ตอนนี้ครับ ท้ายเรือค่อยๆจมลงนะครับ และเรือชูชีพบางลำก็มีคว่ำนะ แบบเนี้ย มีตะแคงโอ้ส่วนใหญ่จมหมดเลย มีลำไหนรอดไหมเนี่ย ดูเหมือนว่าก็พอมีนะครับ แต่เรือชูชีพมากองกันแถวนี้ โอเคครับ ท้ายเรือก็จมลงไปแล้วนะครับ ดูเหมือนว่า ท้ายเรือเนี่ยค่อยๆจมลงไปจริงๆแล้วนะครับ มีสุดยอดเลย ตอนนี้ครับโดมตรงนี้โดนน้ำซัดไปหมดเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ เรือค่อยๆจมแล้วนะครับ ตอนนี้ครับ ท้ายเรือก็ จมลงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมลงไปถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูป นี่ท้ายเรือตัวนี้ ท้ายเรือ จมไปแล้วครับ ไป เกาะติดไปเลย ปล่องควันเรือมีการสลับปล่องควันเรือนะครับปล่องควันเรือแตกออกมา มีปลาโลมา เดี๋ยวผมนั่งตรงเรือ เรือดิ่งแล้วนะครับ มีหมึกยักษ์ด้วย ถึงก้นทะเลแล้วครับ แล้วก็นอนแล้วก็จมแบบตะแคงข้าง เดี๋ยวผมถ่ายรูปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ ลาก่อนนะครับ บ๊ายบาย ซากเรือก็เป็นซากเรือตะแคงข้างนะครับ ก็ ผมถ่ายให้ดูเฉยๆนะครับ บ๊ายบาย